สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้สวนข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียนะคะ มาเข้าสวนค่ะพี่น้องคะ รอบค่ำค่ะพี่น้องคะ คันจะว่าบ่ายก็คือจะบ่แม่นค่ะ มื้อนี้พี่น้อง พี่น้องเบิ่งกอข่าติละ ป๊าด ติละกอหนึ่งพี่น้อง นี่ละกอหนึ่ง นี่คือแต่ละกอนะคะ ที่พี่น้องเห็นอยู่ จะเป็นการขุดส่งให้กับพี่น้องบรรจุกล่องนะคะ ในกล่องหนึ่งก็จะมีอยู่ 22 หลุมปลูกค่ะ ในราคา 1,000 บาทรวมส่งนะคะ พี่น้องคะ ในราคารวมส่งค่ะพี่น้องคะ 1,000 บาท ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ 22 หลุมปลูก แต่ละหลุมปลูกก็จะมีอยู่สองต้น สามต้น สี่ต้นค่ะพี่น้องคะ ถ้าเพิ่นมีต้นเดียวๆนะคะ ก็จะจับคู่ให้เพิ่นค่ะพี่น้องคะ รวมอยู่ในกล่องนั้นนะคะ 22 หลุมปลูกในราคา 1,000 บาทนะคะ เบอร์โทรที่พี่น้องสามารถติดต่อนะคะ กับสวนข่านาเยียโดยตรงค่ะพี่น้องคะ เบอร์โทรศัพท์ 0812820368 ค่ะ ไอดีไลน์ 0812820368 ค่ะ พี่น้องเบิ่งข่าติละ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ พันธุ์ข่าที่จะจัดเตรียมส่งให้กับพี่น้องนะคะ บรรจุกล่องค่ะ ลักษณะของการตัดก็ประมาณ 50 ถึง 80 นะคะ พี่น้องค่ะ สวนนี้นะคะพี่น้องคะ สวนข้างบ้านตัวนี้ จะเป็นสวนใหม่เปิดได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ หมดเรียบร้อยนะคะ หมดแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ 1 อาทิตย์ 120 กอนะคะ พี่น้องคะ หมดแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าค่ะพี่น้องคะ อาทิตย์หน้าไปเปิดอีกสวนใหม่นะคะ จะไปเปิดอีกสวนใหม่ ข่าทางสวนของสวนข่านาเยียค่ะพี่น้องคะ ยังเหลือหลายพี่น้อง ซื้ออยู่เบิดปีบ่เบิดแน่นอนค่ะ เน้นด้วยคุณภาพมากด้วยปริมาณนะคะ แนะนำพี่น้องนะคะ ที่จะมารับหน้าสวนนะคะ ที่จะมารับหน้าสวน ให้พี่น้องโทรแจ้งล่วงหน้านะคะ โทรแจ้งล่วงหน้านะคะ ขอย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้องคะ 0812820368 ค่ะ ไอดีไลน์ 0812820368 ค่ะ พี่น้องเบิ่งติละวิธีการแกะข่าออกมาจากกอหนึ่งนะคะ กอหนึ่งก็จะมีประมาณ 8 ถึง 15 หลุมปลูกค่ะพี่น้องคะ นี่ก็คือหนึ่งหลุมปลูกนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะมีอยู่สองต้น ก็จะมีตาตุ๊ปุ๊ติ๊ปิ๊นี่ค่ะพี่น้องคะ สามารถไปแตกหน่อขึ้นอีกได้นะคะ เพิ่นก็จะแกะออกมาเป็นลายๆนะคะ พี่น้องคะ นี่ก็คือหนึ่งหลุมปลูก บางอันก็ได้ออกมาสามค่ะพี่น้อง สาม ทางสวนก็ให้เป็นสามไปเลยนะคะ พี่น้องเบิ่งป๊าดติโท สวนข่าเกษตรแดงใหญ่นะคะ พี่น้องคะ พิกัดค่ะ มาหาอยู่บ้านนะคะ พิกัดบ้านนะคะ พี่น้องคะ หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาเยียค่ะ หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาเยียนะคะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พี่น้องจะเดินทางมารับหน้าสวนนะคะ โทรแจ้งล่วงหน้าค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0812820368 ค่ะ ไอดีไลน์ 0812820368 นะคะ พี่น้องคะ มารับหน้าสวนนะคะ ในราคากอละ 250 บาทค่ะ พี่น้องคะ ในราคากอละ 250 บาทนะคะ ถ้าจัดส่งค่ะ พี่น้องคะ หนึ่งกล่องก็จะมีอยู่ 22 หลุมปลูกในราคา 1,000 บาท รวมส่ง ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะพี่น้อง ก็จะมีกล่องน้อยนะคะ กล่อง 500 บาทค่ะ ก็จะได้ 10 หลุมปลูกค่ะ ราคา 500 บาทค่ะพี่น้องคะ ราคา 500 บาทนะคะ รวมอยู่ในกล่องปลายทางนะคะ พี่น้องคะ ปลายทางทางสวนบ่บวกเพิ่มนะคะ ทางสวนใจดีนะคะ บ่บวกเพิ่มค่ะพี่น้องคะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ พี่น้องคะ ได้บวกเพิ่มอยู่ค่ะ บัดทีนี้สวนเจ้าของเองพี่น้อง บ่บวกเพิ่ม มีแต่อยากให้พี่น้องมาซื้อเอาไปปลูกนะคะ ตัวนี้จะเน้นการกินหน่อขายหน่อค่ะ พี่น้องคะ ที่แม่ค้าตามท้องตลาดนะคะ เพิ่นมารับซื้อ พี่น้องหลายคนบอกว่า ปลูกแล้วจะไปขายไสน้อ พี่น้องบ่ต้องห่วงเรื่องบ่ได้ขายค่ะ ขอให้ได้มีซะก่อนนะคะ อายุนะคะ อายุของข่าที่จะสามารถขายได้นะคะ ถ้าจะขายหน่อนะคะ พี่น้องคะ 5 เดือนถึง 6 เดือนขึ้นนะคะ สามารถสับหน่อได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงค่ะ พี่น้องคะ อายุ 8 เดือนถึงปีครึ่งค่ะ พี่น้องคะ ขยายพันธุ์ได้นะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ ตรงนี้ขออนุญาตบอกพี่น้องให้เข้าใจตามนี้นะคะ บางคนว่า โอ้ย ปลูกแล้วจักจะไปขายไส พี่น้องว่าแต่ปลูกไว้ได้หลาย แม่ค้าไปรับซื้อเองค่ะ ทางนาเยียขายบ่หวั่นบ่ไหวพี่น้อง ขายบ่ทน แต่ว่าหน่อเกิดมาบ่ทันค่ะพี่น้อง แม่ค้าหลายกว่าหน่อข่า พี่น้องอย่าลืมนะคะ ข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยีย ต้องสวนข่านาเยียเท่านั้นนะคะ เน้นคุณภาพมากด้วยปริมาณค่ะพี่น้องค่ะ ทางสวนยินดีจัดส่งทั่วไทยค่ะ ขนส่งโดยบริษัทแฟกนะคะ พี่น้องค่ะ ขนส่งด้วยบริษัทแฟกนะคะ ขุดเช้าพี่น้องค่ะ ส่งรอบบ่าย ขุดรอบบ่ายค่ะพี่น้อง ส่งรอบเช้านะคะ ส่งรอบเช้านะคะ ทางสวนแล่นเข้าขนส่งเองค่ะพี่น้องคะ ศูนย์คัดแยกเองนะคะ พี่น้องอย่าลืมนะคะ พี่น้องจะเดินทางมารับหน้าสวนนะคะ โทรแจ้งล่วงหน้านะคะ ฝากเบอร์โทรไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้องคะ 0812820368 ค่ะ ไอดีไลน์ 0812820368 ค่ะ พี่น้องคะ พี่น้องซื้อไปแล้วนะคะ พี่น้องบ่ได้เข้าใจนะคะ ในเรื่องของการปลูกข่านะคะ ทางสวนข่ายินดีให้คำปรึกษานะคะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะพี่น้องนะคะ จะซื้อจากสวนใดก็ตามพี่น้องคะ สวนข่าก็ยังยินดีให้คำปรึกษาได้นะคะ ทางสวนยินดีให้คำปรึกษา สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ พี่น้องคะ ด้วยประสบการณ์ของเจ้าของสวนเองค่ะ ด้วยประสบการณ์ของ สท. เองนะคะ พี่น้องคะ นี่พี่น้อง พู้นเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เป็นตาออนซอนบ่พู้น
ตัวนี้สี่เลย
สี่พู้น มื้อนี้ทีมงานขุดเสือใส่อีมาลองกองแกงมาพี่น้อง บ่ได้เด่นบุญบั้งไฟ
สี่ค่ะ
สี่ก็ให้สี่ไปเลยนะคะ พี่น้องคะ ให้สี่ไปเลยนะคะ ทางสวนบ่แพงไว้พี่น้องคะ เพราะว่าปลูกไว้หลายแฮงพี่น้อง 3-4 พันนะคะ 3-4 พันหลุมปลูกค่ะพี่น้องค่ะ ให้ไปเลยค่ะ มารับหน้าสวนนะคะ ทางสวนบ่คัดเลือกไว้ค่ะพี่น้อง ให้ไปหมดนะคะ บ่เอาไว้ แต่สำหรับใส่กล่องนะคะ ทางสวนก็จะคัดแยกแต่ตัวงามๆ ให้พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเบิ่ง ป๊าด พี่น้องเป็นตาออนซอนตุ๊ปุ๊ติ๊ปิ๊ขึ้น ตัวนี้เพิ่นก็จะแตกหน่อขึ้นมานะคะ การปลูกค่ะพี่น้องคะ บ่ต้องปลูกลึกนะคะ บ่ต้องปลูกลึกประมาณ 10 ถึง 15 เซนนะคะ หรือว่ากลบหัวข่านะคะ พี่น้องคะ แล้วก็กดให้แน่นนะคะ บ่ต้องรองพื้นโดยหยังค่ะพี่น้องคะ ถ้าเป็นหน้าฝน หน้าฝนนะคะ แนะนำก็คือรองพื้นด้วยปูนขาวนะคะ รองพื้นด้วยปูนขาว เพื่อกันเชื้อราค่ะพี่น้องคะ อย่าลืมนะคะพี่น้องคะ ฝากสวนข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียไว้กับพี่น้องแหน่เด้อค่ะ ฝากสวนข่านาเยียไว้กับพี่น้อง ฝากเพจสวนข่านาเยีย ช่องยูทูบน้อยๆ ดอกพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากเข้ามาเบิ่งเรื่องเกษตรข่าแดงใหญ่ค่ะพี่น้องคะ พี่น้องงามงาม โอ้ย ขนาดถ่ายไกลๆ เด้พี่น้อง เบิ่งติล่ะ ลำข่า พี่น้องงามบ่งามนะคะ พี่น้องมารับหน้าสวนนะคะ ทางสวนยินดีต้อนรับนะคะ จะเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ได้นะคะ พี่น้องคะ ทางสวนยินดีต้อนรับเหมือนกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตจบไปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ